สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะพาเข้าครัว ทำต้มยำกุ้งค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะมีกุ้งค่ะ กุ้งแกะเปลือกล้างให้สะอาดนะคะ หมักด้วยน้ำปลา ทิ้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะมีเครื่องต้มยำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ มะนาว ใส่เห็ดฟางนะคะ กระทิ พริกค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะมี ผงปรุงรสรสดีค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ น้ำตาลทราย น้ำปลาอีกอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อค่ะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็จะเอาเครื่องต้มยำของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงด้วยรสดี ต้มไปสักพักก็ใส่เห็ดฟางของเราลงไปเลย ตามด้วยเกลือป่นค่ะ น้ำตาลทราย น้ำปลา ชูรสค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปค่ะ มะเขือเทศค่ะ พอเดือดแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่พริก ตามด้วยมะนาวค่ะ ปิดไฟนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป ผักชี ผักชีไทย ผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสจัดจ้านค่ะ ต้มยำน้ำใสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักขึ้นเสิร์ฟเลยนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ต้มยำกุ้งน้ำใสใส่เห็ดฟาง น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดติดตาม ให้กำลังใจป้ามิตรด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ